Everybody's gone.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับ channel เหลาเรื่องหนังอยากให้ดูนะครับ ก็คลิปนี้นะฮะผมก็จะมาแนะนำหนังให้ดูกันอีกเช่นเคยนะ เรื่องที่ผมอยากแนะนำในคลิปนี้นะก็คือเรื่องนี้นะฮะชื่อว่า Rim of the World นะฮะก็ เป็นหนังที่ไม่เก่าแล้วก็ไม่ใหม่นะ เป็นหนัง ของ สตรีมมิ่งอย่าง Netflix นะฮะในปี 2019 นะครับ ที่เอามาแนะนำให้ดูเพราะว่าเป็นหนังแนว แอคชั่นไซไฟมนุษย์ต่างดาวที่ค่อนข้างจะแหวกแนวเรื่องหนึ่งนะฮะ Rim of the World นะชื่อไทยว่า ผ่าพิภพสุดขอบโลกนะฮะผมไม่แน่ใจว่าเป็นชื่ออย่างเป็นทางการเปล่านะ แต่ว่าเข้าไปดูใน Netflix แล้วมันก็ขึ้นชื่อนี้เหมือนมาเหมือนกันนะ เรื่องนี้ไม่มีเสียงไทยนะฮะ มีแต่ซาวด์แทร็กนะฮะ ใครที่เข้าไปดูใน Netflix ก็ตอนนี้ยังมีฉายอยู่นะ เท่าที่เช็คอยู่นะฮะ Rim of the World นะครับ ก็กำกับโดยผู้กำกับ McG นะฮะหลายคนก็อาจจะยังไม่คุ้นชื่อนะ แต่ว่าผู้กำกับคนนี้เขามีผลงานผ่านมาแล้วอย่างมากมายนะไม่ว่าจะเป็น Charlie Angel นะภาคแรกในปี 2000 นะฮะแล้วก็ Charlie Angel ภาค 2นะในปี 2003 ด้วยนะครับ รวมทั้งหนังภาคต่ออย่าง Terminator Salvation ในปี 2009 ด้วยนะครับนำแสดงโดยดาราเด็กทั้ง 4 คนนะฮะ Jack Gore ในบทอเล็กซ์นะแล้วก็ดาราสาวสวยชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียอย่าง Miya Cech นะครับในบทเซนเซนนะฮะแล้วก็ Benjamin Flores Jr. นะในบทดาเลียสนะและ Alessio Scalzotto นะฮะในบทกาเบรียลนะครับ
This is a crypto key. It can activate our satellite net.
ซึ่งดาราเด็ก ทั้ง 4 คนนะเล่นเรื่องนี้ก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีนะ ก็ไม่รู้เป็นอะไรนะแปลกนะหนังฮอลลีวูดนี่ดาราเด็กส่วนใหญ่ก็ จะมาทำหน้าที่แล้วก็เล่นได้ดีมากนะแทบจะทุกเรื่องเลยนะฮะ
1973 Ford Mustang Mark 1.
Rim of the World นะก็เป็นหนังแนวไซไฟวิทยาศาสตร์นะมนุษย์ต่างดาวบุกโลกนะฮะก็ เป็นหนังครอบครัวนะก็เหมาะสำหรับดูได้ทั้งครอบครัวนะเด็กๆดูได้ผู้ใหญ่ดูดีนะก็คะแนนในเว็บไซต์ IMDb ก็ได้ไป 5.2 นะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ผ่านนะก็ไม่ได้มากอะไรนะเนื่องจากว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตัวหนังเนี่ยพยายามเล่า หนังแนวไซไฟ มนุษย์ต่างดาวนะแล้วก็เหมือนจะไปไม่สุดนะแล้วก็ CG ก็ อาจจะไปดูล้าสมัยไปหน่อยนะก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะก็ เอาดูเอาความสามารถแล้วก็บทของเด็กๆมากกว่าในเรื่องนี้ทั้ง 4 คนก็ทำมาได้ดีนะฮะซึ่งสำหรับตัวเองสำหรับตัวผมนะผม อย่างเหมือนที่ทำไว้ในปกนะเหมือนจะเป็นหนังแนวสี่ยอดกุมารแนวเวอร์ชั่น มนุษย์ต่างดาวบุกโลกซะมากกว่านะฮะ โดยตัวหนังนะก็จะเล่าถึงตัวละครเด็ก 4 คนนะฮะ ซึ่งประกอบไปด้วยอเล็กซ์นะเซนเซนดาเลียสแล้วก็เกเบรียลนะซึ่งทั้ง 4 คนนี้ก็มาจากคนละทิศคนละทางคนละแนวคนละโลกคนละมุมเลยนะ แล้วก็ได้มาเที่ยวพักร้อน ในแคมป์แห่งหนึ่งนะชื่อว่า Rim of the World นะแล้วก็4คนนี้เมื่อมาถึงเขาก็ทำกิจกรรมตามปกตินะ แล้วก็จู่ๆก็มีมนุษย์ต่างดาวมาบุกนะฮะแล้วก็ได้มาโจมตีในพื้นที่นี้ด้วยนะแล้วก็มีการ อพยพขึ้นนะแต่ว่า4คนนี้ก็ถูกหลงลืมนะ ก็ทำให้4คนนี้เด็กทั้ง4คนนี้นะก็ต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดนะจากการจู่โจมของมนุษย์ต่างดาวนะก็ได้แล้วก็ได้ไปพบความลับบางอย่างนะที่จะนำไปสู่ความอยู่รอดของมวลมนุษยชาตินะแล้วก็ทำให้มนุษย์ต่างดาวเนี่ยนะได้มาไล่ล่าทั้ง4คนด้วยนะนี่เป็นจุดเริ่มต้นของความมันความฮาของทั้ง4คนนี้นะที่ อาจจะต้องมาต่อกรกับมนุษย์ต่างดาวนะฮะ ก็จะเอาแนวเอามาในแนว สี่ยอดกุมารปะทะต่างดาวนะในเวอร์ชันวิทยาศาสตร์หน่อยนะฮะก็เป็นหนังแหวกแนวอีกเรื่องนึงนะที่มาแนะนำให้ดูนะถึงแม้ว่าคะแนนจะได้น้อยไปนิดนึงนะแต่ว่า ก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะก็อย่างที่ผมเคยบอกว่าให้ละเลยเรื่อง CG อะไรเลยนะก็ดูเฉพาะบทบาทการเล่นของทั้ง4คนนะก็ทำเอาได้ดีทีเดียวนะแล้วก็ การเล่า story ของเรื่องก็ทำออกมาได้ค่อนข้างจะแหวกแนวด้วยนะก็เป็นหนังครอบครัวนะเหมาะที่จะเหมาะสำหรับดูเป็นครอบครัวมากกว่านะถ้าใครหาหนังดูสักเรื่องนะในช่วงนี้นะที่จะ ดูกับ ลูกๆหลานๆนะก็แนะนำเรื่องนี้นะ Rim of the World นะก็มีฉายในช่อง Netflix Streaming นะอย่าง Netflix นะฮะ โอเคครับคลิปนี้นะก็แนะนำเป็น Rim of the World นะหรือว่าชื่อไทยว่าผ่าพิภพสุดขอบโลกนะก็เป็นหนังแอคชั่น comedy นะแนวไซไฟวิทยาศาสตร์มนุษย์ต่างดาวบุกโลกนะก็ จุดเด่นก็อยู่ที่เด็กๆทั้ง4คนนะที่มาเล่นเรื่องนี้แล้วก็ทำหน้าที่แสดงออกมาได้ดีนะ สาวน้อย Miya Cech ก็ดูสวยน่ารักมากนะเรื่องนี้นะฮะ ก็แนะนำนะฮะใครอยู่บ้านช่วงนี้นะอย่าห่างหนังสักเรื่องดูกับเด็กๆนะดูกับลูกๆนะก็แนะนำเป็นเรื่องนี้เลยนะฮะ แต่ว่ามันไม่มีภาคไทยแค่นั้นนะเรามีแต่ซับไทยนะก็อาจจะต้องใช้โรงพยาบาลนิดนึงในการดูนะต้องใช้ความพยายามนิดนึงในการดูนะฮะ โอเคฝากช่องด้วยนะครับเหลาเรื่องหนังอยากให้ดูนะก็เป็นช่องแนะนำหนังสนุกๆให้ดูนะฮะยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ